วินาทีนี้ไม่มีคำว่าถอย ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ยี่สิบแปด HB News กับผมรายงานตัวครับ คุณผู้ชมครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่การกินข้าวธรรมดา แต่นี่คือการส่งสัญญาณความแข็งแกร่งเป็นครั้งแรกหลังเหตุการณ์หยุดยิง เมื่อนายกหนู อนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่ขอรับลมหนาวในห้องแอร์ แต่พุ่งตรงสู่ชายแดนอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ไปไหน ไปที่ฐานปฏิบัติการภูหลวงครับ ไปให้กำลังใจเหล่านักรบรั้วของชาติที่เฝ้าชายแดนให้เราหลับสบายในช่วงปีใหม่ งานนี้ไม่ได้ไปเล่น ๆ เพราะข้างกายคือขุนพลระดับบิ๊ก ทั้งท่านรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ พร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่สอง พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พลตรีสมภพภารเวศมากันครบชุดแบบจัดเต็ม และที่ต้องขยี้ให้สุดคือโมเมนต์นี้ครับคุณผู้ชม ภาพที่นายกรัฐมนตรีล้อมวงกินข้าวร่วมกับทหารพราน และกำลังพลในแนวหน้า เมนูบ้านๆแต่พลังทำลายล้างความเหนื่อยล้าพุ่งกระจูด ขนมจีนน้ำยาจัดไปข้าวมันไก่จัดมา ข้าวหมูแดง ผัดไทย มีอะไรยกมาให้หมด กินกันแบบลูกผู้ชาย กินกันกลางสมรภูมิ เพื่อบอกให้รู้ว่าพวกคุณไม่ได้สู้อยู่ลำพัง ท่านนายกรับฟังรายงานสถานการณ์ความมั่นคงแบบละเอียดยิบ พร้อมย้ำชัดว่าขวัญและกำลังใจของรั้วของชาติคือเรื่องที่สำคัญที่สุด ไหนครับ พี่น้องชาวสุรินทร์หรือใครที่มีญาติพี่น้องเป็นทหารกล้าประจำการอยู่ตามชายแดนบ้าง หัวอกคนรอที่บ้านเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง หรือใครคิดว่าเมนูไหนเด็ดสุดในวงข้าวนี้พิมพ์มาบอกผมหน่อยครับ ก่อนจากกันใครที่เป็นครอบครัว ยี่สิบแปด HB News ตัวจริง แล้วสมัครสมาชิกใน YouTube เรียบร้อยแล้ว ผมอยากเห็นอาร์มหลังชื่อเท่ๆของพวกคุณในคอมเมนต์หน่อยครับ โชว์ให้โลกเห็นว่ากองทัพเรามันปึกแผ่นแค่ไหน อย่าลืมนะครับ กระแทกปุ่มไลค์ให้หน้าจอสะเทือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดังไปถึงหูคนข้างบ้าน และกดติดตามพวกเราไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงที่สุด ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ